นาสักกาเลนะพุทธังปูเชมะข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักการเรนะธัมมังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้อิมินาสักการเรนะสังฆังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระสงฆ์ด้วยภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอสาหังปันเต สุจิระปารินิพพุตังติตังภะคะวันตังสารนังกัจฉามะ ธัมมัญจา สังฆัญจาพุทธมามกาติโล สังโฆ อาเรตุข้าแต่พระอุปสมผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าเป็นพุทธมามกะผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนว่าจะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธา ในพระรัตนตรัยตั้งใจรักษาศีล ไม่เชื่อถือมงคลตื่นกล่าวไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา มันสร้างบุญกุศล ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทินสา ธุ